เดี๋ยวคุณครูทักทายก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทวนจากคาบที่แล้วก่อนเลยตามหน่วยต่างๆนะคะว่าเท่าไหร่เท่ากับเท่าไหร่ของหน่วยที่ใหญ่กว่านะคะมาดูกัน10มิลลิเมตร เปิดหน้า125ครับหน้า125
แบบฝึกหัดหรือหนังสือคะ
แบบฝึกหัดลูกแบบฝึกหัด ทุกคนเปิดหน้า125หรือยังคะ ทีนี้มาดูกันนะคะมาดูเดี๋ยวเรามาทวนของคาบที่แล้วก่อนเพราะว่ามันยังต้องใช้อยู่นะคะ10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตร100เซนติเมตรจะเท่ากับ1เมตร 1,000 เมตรจะเท่ากับกี่กิโลเมตรคะ 1,000 เมตรเท่ากับกี่กิโลเมตรเอ่ย
1 กิโลเมตรค่ะ
1 กิโลเมตรนะคะต้องจำนะต้องจำตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราต้องแทนค่าจากเวลาเราต้องเปลี่ยนจากหน่วยที่เขากำหนดมาให้เราต้องเปลี่ยนค่าตามที่เขากำหนดมาให้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของเราเลยนะคะหน้า125เขาบอกว่าแผ่นไม้แผ่นหนึ่งหนา2เซนติเมตรแผ่นไม้แผ่นนี้หนากี่มิลลิเมตร เขาให้2เซนติเมตร2เซนติเมตรใช่ไหมคะเขาให้2เซนติเมตรแต่ว่าเขาให้ทำเป็นมิลลิเมตรเรามาดูสูตรของเราใหม่เลย1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตรถ้า2เซนติเมตรจะเท่ากับกี่มิลลิเมตรคะ
20 มิลลิเมตรค่ะ
ถูกต้องค่ะเขียนไปเลยค่ะ20มิลลิเมตรจะเขียนมิลลิเมตรเป็น หน่วยเต็มก็ได้หรือว่าเป็นหน่วยย่อก็ได้หน่วยย่อของมิลลิเมตรคืออะไรคะ จำได้ไหม หน่วยย่อของมันคืออะไรนะมมจุดนะคะมมจุดมมจุดนะคะ เสร็จแล้วยังคะข้อที่1
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะทุกคนเสร็จแล้วยังเอ่ย คนอื่นๆเสร็จแล้วยัง เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ข้อที่2นะคะข้อที่2เขมนิจวิ่งได้ระยะทาง3กิโลเมตร560เมตรเขมนิจวิ่งได้ระยะทางกี่เมตรแสดงว่าเราต้องเปลี่ยนจากกิโลเมตรให้เป็นเมตรใช่ไหมคะมาดูหน่วยของเรา 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลเมตรหรือว่า1กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตรแล้วโจทย์เขาบอกว่า3กิโลเมตรเท่ากับกี่เมตรคะ
3 กิโลเมตร เท่ากับ3,000 เมตรค่ะ
3,000 แล้วเอา 3,000 มาบวกกับที่เขาให้มาอีก560ก็กลายเป็น 3,000 เท่าไหร่คะ
3,560
เก่งมากค่ะถูกต้อง
กิโลเมตร
3,560 กิโลเมตร หรือว่าหนูจะเขียนเป็นคำย่อ กิโลเมตรคืออะไรคะกม.จุดนะคะหรือว่าจะเขียนเต็มเลยก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะถ้าจะเขียนย่อก็เขียนเหมือนคุณครูเลยกม.จุดจะได้สั้นๆนะคะ
ครับหน้าไหนครับ
หน้า125ครับหน้า125
เจอครับครูครับ
เจอยังคะโอเค ทุกคนเสร็จแล้วยังคะเสร็จแล้วยังเอ่ยข้อที่1ตอบ20มิลลิเมตรทันนะคะข้อที่2ตอบ3,560เอ้ยโทษนะคะข้อที่2หน่วยต้องเป็นอะไรคะข้อที่2เขาถามถึงอะไรนะ ข้อที่2เขาถามถึงหน่วยอะไรคะวิ่งได้กี่
กิโลเมตร
ข้อที่2วิ่งได้กี่เมตรใช่ไหมคะหน่วยก็ต้องเป็นเมตรลูกเมตรมจุดอย่างเดียวนะคะมจุด เพราะว่าเขาถามว่าเขมนิดวิ่งได้ระยะทางกี่เมตรเขาให้เราเปลี่ยนเป็นเมตรใช่ไหมคะดังนั้นเวลาเราตอบ 3,560 เมตรหน่วยคำย่อของเมตรก็คือมจุดเท่านั้นนะคะมจุด เสร็จกันแล้วยังคะข้อที่2เสร็จแล้วยังเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับ ดานิสอาดิลา มัดยามเสร็จแล้วนะคะต่อไป
เสร็จแล้วค่ะ
ตะปูดอก1ยาว64มิลลิเมตรตะปูดอกนี้ยาวกี่เซนติเมตร ทีนี้เรามาดูกันมาดูหน่วยใหม่เลย1เซนติเมตรจะเท่ากับกี่มิลลิเมตรคะเมื่อกี้
10 มิลลิเมตรค่ะ
10ดังนั้นเอา64มาหาร10จะได้เท่าไหร่คะถ้าที่ให้เป็นหน่วยเซนติเมตร ท่องแม่10เท่าไหร่คะ10 1 10 12 20 13 30 10เท่าไหร่ได้64มีไหมเอาที่ใกล้เคียงที่สุด6ใช่ไหมคะ6แล้วเศษมันต้องเหลือเศษเท่าไหร่คะเพราะว่า6คูณ10ได้60
4
4ดังนั้นหรือว่าเอาง่ายๆก็คือหารด้วย10ใช่ไหมคะ10เวลาทำให้เป็นทศนิยมเป็นกี่ตำแหน่งเอ่ย กี่ตำแหน่งคะ หารด้วย10 1ตำแหน่ง เราก็จะได้ว่า 6.4 หน่วยคืออะไรคะ
เซนติเมตรค่ะ
เซนติเมตรหรือซม ซมจุดนะคะซมจุด หน่วยของคำย่อของคำว่าเซนติเมตรคือซมจุด ทันไหมคะ มีใครงงตรงนี้ไหมว่าอยู่ดีๆทำไมได้ 6.5 เราจะเอามาหารก็ได้ หรือว่าเราจะเอาบัญญัติไตรยางศ์ที่เราทำแบบทศนิยมก็ได้ ในเมื่อมันหาร 10 ทศนิยมก็ต้องเป็น 1 ตำแหน่งนะคะ ทันไหมคะ ทันไหมเอ่ย
ทันค่ะ
ทันนะคะ ต่อไป ทันนะคะ ต่อไปข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่ 4 ใช่ไหมคะที่เป็นเด็กว่ายน้ำอยู่ เขาบอกว่ากรว่ายน้ำได้ระยะทาง 1,290 เมตร กรว่ายน้ำได้ระยะทางกี่กิโลเมตร ทำให้เมตรเป็นกิโลเมตร1 กิโลเมตรเท่ากับกี่เมตรคะ
1,000 เมตรค่ะ
1,000 เมตร แสดงว่าข้อนี้อันนี้ 1,290 1,290 1 กิโล 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตรใช่ไหมคะ ดังนั้นมันจะเท่ากับเท่าไหร่ 1 จุดอะไร 1 จุดอะไรคะ
1.30
เอาง่ายๆ มันเป็น 1,290 ใช่ไหมคะ หารด้วยเท่าไหร่นะ หารด้วยอะไรนะเมื่อกี้ 1 กิโลเมตรเท่ากับกี่เมตร
1,000
1,000 แสดงว่ามันต้องหารด้วยอะไรคะ หารด้วย 1,000 ใช่ไหม หารด้วย 1,000 ถ้าเป็นจุดทศนิยมต้องเป็นกี่ตำแหน่งคะ ถ้าเป็น 10 1 ตำแหน่ง ถ้าเป็น2ถ้าเป็น 102 ตำแหน่ง ถ้าเป็น 1,000 กี่ตำแหน่งเอ่ย
3ค่ะ
3 เอาง่ายๆ เราเขียนเลขเขาเหมือนเดิมเลย เขากำหนดเลขอะไรมา ก็เขียนตามเขาก่อนเลย แล้วหารด้วย 1,000 เป็น 3 ตำแหน่ง เราก็นับเลย 1 2 3 จุดอยู่ตรงไหน ข้างหลังอะไรคะ
หน้าสองค่ะ
หน้า 2 หรือข้างหลัง 1 นั่นเองนะคะ อยู่ตรงนี้ ก็กลายเป็น 1.290 หน่วยคืออะไรคะ
กิโลเมตรค่ะ
กิโลเมตร หรือคำย่อก็คือกม.จุดนะคะ คำย่อของมันกม.จุด จะได้เขียนสั้นๆ เสร็จกันหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ อาทิตยาสูง 159 เซนติเมตร อาทิตยาสูงกี่เมตรทำให้เซนติเมตรเป็นเมตร 1 เซนติเมตรจะเท่ากับ 1 เมตรจะเท่ากับ 100 เซนติเมตรใช่ไหมคะ 100 เซนติเมตรจะเท่ากับ 1 เมตร ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ เวลาเราตอบ ก็เขียนเลขเหมือนเดิมเลย1 เมตรจะเท่ากับ 100 แสดงว่า 100 เป็นตำแหน่งทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
สองค่ะ
2แสดงว่าจุดอยู่ตรงไหนคะ 2
หน้าห้าค่ะ
หน้า 5 นะคะ หน้า 5หน่วยคืออะไรคะ หน่วยคืออะไร
เมตรค่ะ
เมตร คำย่อเมตรก็คือมจุดนะคะ มจุด ทันไหมคะ
ทันค่ะ
ทันนะคะ ต่อไป มาดูข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 โจทย์ที่เป็นผ้าขนหนูใช่ไหมผ้าเช็ดตัวใช่ไหมคะ อันที่จริง หน่วยข้างหลังนะคะ ก็คือเป็นมิลลิเมตรนะคะ เขาพิมพ์ผิดนะคะ ผ้าเช็ดตัวกว้าง 67 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร ผ้าเช็ดตัว กว้างกี่มิลลิเมตรนะคะ เปลี่ยนจากเซนเป็นมิลลิเมตรนะคะ ขีดคำว่าเมตรออกเลย เห็นไหมข้างหลังสุดคำว่ากี่เมตร ขีดออกแล้วก็เขียนคำว่ามิลลิเมตร อันนี้คุณครูไม่ได้ทำพอยต์ยกตัวอย่างนะคะ ให้หนูดูตามหนังสือเลยนะคะ เห็นไหม เห็นคำว่าผ้าเช็ดตัว กว้างกี่เมตรไหม ให้ลบคำว่าเมตรออก แล้วก็เขียนแทนเป็นมิลลิเมตรนะคะ เจอไหมคะ ข้างหลังสุดเลยคำว่าเมตร เอาออกขีดค่าเลย แล้วก็เจอนะคะ ขีดค่าออกแล้วก็เขียนคำว่ามิลลิเมตรนะ แล้วก็มาดูโจทย์ข้อนี้ ไหนลองคิดกันสิคะว่าได้เท่าไหร่เอ่ย เปลี่ยนจากเซนติเมตรให้เป็นมิลลิเมตร เดี๋ยวคุณครูเอา point ข้างหน้าดูตรงนี้หนูจะได้เปรียบเทียบนะคะ มีใครคิดได้แล้วบ้างคะ ข้อที่ 6 ตอบอะไร อาดิลา ดานิช หาคำตอบได้หรือยังนิบาริก ฮัมรี ผ้าเช็ดตัว 67 เซนติเมตร 67 เซนติเมตรทำให้เป็นมิลลิเมตรจะได้เท่าไหร่คะ เอา 67 คูณด้วยอะไร 1 เซนติเมตรจะเท่ากับ 10 มิลลิเมตรใช่ไหมคะ เอา 67 คูณด้วยอะไรคะ
10ค่ะ
คูณด้วย 10 67 คูณด้วย 10 ก็จะได้ 600 เท่าไหร่เอ่ย เติม เอา 67 เติม 0 1 ตัว กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย
670
เอา 670 มาบวกอะไรต่อ
5ค่ะ
ก็กลายเป็น 675 หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็นอะไรเอ่ย
มิลลิเมตร
มิลลิเมตร หรือว่ามมจุดนั่นเองนะคะ มมจุด ต่อไป ข้อที่ 7 นะคะ โซฟายาว 2 เมตร 85 เซนติเมตร โซฟายาวกี่เซนติเมตร มีหน่วยเมตรกับเซนติเมตรใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากเมตรให้เป็นเซน เปลี่ยนจากเมตรให้เป็นเซนนะคะ 1 เมตรเท่ากับ 100 แสดงว่า 2 เมตรเท่ากับเท่าไหร่คะ
200ค่ะ
200 บวกอีก 85 เป็น
285 เซนติเมตร
เก่งมากค่ะ 285 เซนติเมตร ต่อไป ทันไหม คนอื่นทันไหมคะ ทันนะ ต่อไปข้อที่ 8 เตียงนอนกว้าง 1,730 มิลลิเมตร เตียงนอนกว้างกี่เมตร ดูสิคะว่ามิลลิเมตรคู่กับอะไรก่อน มิลลิเมตรคู่กับเซนก่อนใช่ไหมคะ เราก็ทำให้ 1,730 เป็นเซนก่อนจะได้กี่เซนคะ
หนึ่งเซนค่ะ 1 เซนติเมตร
10 มิลลิเมตรจะเท่ากับ1เซนติเมตร ถ้า 1,730 มิลลิเมตรจะเท่ากับกี่เซนติเมตร เอาง่ายๆ เอาศูนย์ออกตัวหนึ่งกลายเป็นเท่าไหร่คะ เอาศูนย์ออกตัวหนึ่งก่อนจะกลายเป็นเท่าไหร่ 1,730 เอาศูนย์ออกกลายเป็นเท่าไหร่คะ 100 เท่าไหร่คะ
173
จะกลายเป็น 173 เซนติเมตร พอได้เซนติเมตรแล้วมันถึงจะทำเป็นเมตรได้ใช่ไหมคะ 173 เซนติเมตรดู 1 เมตรจะเท่ากับ 100 เซนติเมตร จะได้กี่เมตรเอ่ย เดี๋ยวคุณครูเขียนตรงนี้แล้วกัน
1 เมตร 1 เมตรเศษค่ะ
1 เมตรเศษเท่าไหร่เอ่ย 1 จุดเท่าไหร่คะ
เศษ 73ค่ะ
73 นะคะ ถูกต้องค่ะ 1.73 หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นอะไรคะ
เมตร เมตรค่ะ
1.73 เมตร หรือง่ายๆก็คือเมื่อกี้มันเป็นเท่าไหร่นะ 173 แล้วมันเป็นอะไรคะ 1 เมตรจะเท่ากับ 100 เซนติเมตร มาหารด้วย 100 100 เป็น 2 ตำแหน่งก็ 1 2 ก็เป็นตรงนี้ 1.73 เมตร เหมือนที่อดิลาตอบถูกต้องค่ะ ต่อไป โต๊ะอาหาร โต๊ะอาหารยาว 3.5 เมตร โต๊ะอาหารยาวกี่มิลลิเมตร เมื่อกี้มิลลิเมตรทำให้เป็นเมตร อันนี้เมตรทำให้เป็นมิลลิเมตร จะได้เท่าไหร่เอ่ย ต้องทำเหมือนเมื่อกี้เหมือนกัน จับคู่กันก่อนเลย ทำยังไงคะ เดี๋ยวคุณครูเอานี้ออกก่อน ตั้งค่าใหม่
35 มิลลิเมตรค่ะ
ฮะ เท่าไหร่นะ มิลลิเมตรมันต้องได้เป็นเท่าไหร่ มันต้องเยอะใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นหน่วยน้อยใช่ไหม เวลาเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยน้อยน้อย มันต้องเป็นจำนวนที่มีค่าเยอะ คุณครูเขียนตรงนี้ให้ โต๊ะอาหารยาว 3.5 เมตรดูอันนี้ก่อนสูตรของเรา เมตรคู่กับอะไรคะ เมตรต้องคู่กับอะไรก่อน เมตรจะข้ามเป็นมิลลิเมตรไม่ได้ใช่ไหมคะ เมตรก็ต้องคู่กับเซนติเมตรก่อนใช่ไหมคะ มาทำเมตรให้เป็นเซนติเมตรก่อน 1 เมตรเท่ากับ 100 ดังนั้น 3 เมตรเท่ากับเท่าไหร่คะ
300ค่ะ
อีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งเมตรจะเท่ากับเท่าไหร่ อีกครึ่งเมตร
350ค่ะ
จะเท่ากับ 350 ใช่ไหมคะเรามาเขียนตรงนี้จะได้มองเห็นภาพ จะได้ 350 ก่อนใช่ไหมคะ อันนี้คือแปลงจากเมตรให้เป็นเซนติเมตรก่อน อันนี้คือซมนะคะ 350 เซนติเมตร ต่อไปมาดูสูตร เซนติเมตรคู่กับอะไร คู่เนี่ย
มิลลิเมตร
มิลลิเมตรใช่ไหมคะ แล้ว 1 เซนติเมตรจะ เท่ากับ 10 มิลลิเมตรใช่ไหม แสดงว่า ต้องเอา 350 คูณอะไรคะ ต้องเอา 350 คูณด้วยอะไรเมื่อกี้
คูณ10
คูณ 10คูณด้วย
ด้วย10ค่ะ
10 แสดงว่าจะได้เท่าไหร่คะ 350 คูณ 10 จะได้เท่าไหร่ คูณด้วย 10 จะได้เท่าไหร่เอ่ย
500
เก่งมากค่ะ 3,500 เทคนิคง่ายๆก็คือ 350 คูณด้วย 1 จะได้ตัวของมันเอง และมี0 1ตัวเติมเข้าไปเลย ก็กลายเป็น 3,500 หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วย มิลลิเมตร หรือว่ามม.จุดนั่นเองนะคะ
มิลลิเมตร
มิลลิเมตร หรือว่ามม.จุด ทันไหม
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทันนะคะ <laughs> ข้อไหนเอ่ย 3,500 มิลลิเมตร ข้อที่ 9
ไม่ทันข้อ6กับข้อ7ค่ะ
ข้อ 6 ข้อ 6 ตอบอะไรนะคะ เมื่อกี้ตอบพร้อมกันหน่อยค่ะ ข้อ 6 ตอบเท่าไหร่นะเมื่อกี้
675 มิลลิเมตรค่ะ
675 มิลลิเมตร ข้อ 7 ตอบเท่าไหร่คะ
285 มิลลิเมตรค่ะ
285 มิลลิ
เซนติเมตรค่ะ
เซนติเมตรนะคะ เซนติเมตร มีใครไม่ทันข้อไหนบ้างคะ เสร็จได้ยังข้อที่10นะข้อที่10คุณครูไปข้อ10ได้ยังคะ
ไปได้แล้วค่ะ
โอเคมาดูข้อ10กันนะคะข้อ10เขาบอกว่า รั้วบ้านยาว97เมตร29เซนติเมตรรั้วบ้านยาวกี่เซนติเมตรทำยังไงเอ่ย ทำยังไงคะ มาดูเมตรคู่กับเซนอยู่แล้วใช่ไหมมาดูตรงนี้เมตรคู่กับเซน คู่กับเซนอยู่แล้วใช่ไหมคะ1เมตรเท่ากับ100ถ้า97เมตรเท่ากับกี่เท่าไหร่คะกี่พัน
970ค่ะ
เท่าไหร่นะ
970ค่ะ
970ดูสิคะว่า100มันมีศูนย์กี่ตัว
2ค่ะ
เป็นเท่าไหร่97เติม0ไป2ตัวกลายเป็นเท่าไหร่คะ
9,700เมตรค่ะเซนติเมตร
9,700 เซนติเมตรแล้วบวกกับเศษที่เป็น29บวกกันได้เท่าไหร่คะ
9,729เซนติเมตรค่ะ
9,729 เซนติเมตรหรือว่า ซมจุดนั่นเองนะคะคำย่อของเขา ทันไหม เราต้องมาแปลงนะคะมาแปลงตามหน่วยที่เขากำหนดมาให้
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้ทำการบ้านหน้า127นะคะ127ให้นักเรียนลองฝึกแปลงนะคะแปลงหรือว่าเปลี่ยนจากหน่วยที่เขากำหนดมาให้นะคะโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักนะคะ อ่านโจทย์ข้อ 1ใหญ่นะคะในหน้า127เขาให้ทำอะไรคะ
แสดงวิธีเปลี่ยนหน่วย น้ำหนักต่อไปนี้เป็นกิโลกรัม โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่าง หน่วยน้ำหนัก ค่ะ
หน่วยน้ำหนักนะคะเมื่อกี้ก็คือเกี่ยวกับความกว้างความยาวใช่ไหมคะอันนี้คือเกี่ยวกับน้ำหนักทีนี้คุณครูจะถามว่า 1,000 กรัมจะเท่ากับกี่กิโลกรัมคะ 1 กิโลนะคะ1 กิโล ถ้า1 ขีด 1 ขีดจะเท่ากับกี่กรัม1 ขีดเท่ากับกี่กรัมคะ1 กิโลใช่ไหม1 กิโลมันมี10 ขีดถ้า1 ขีดมีกี่กรัม อย่าลืมนะ1 ขีด1 กิโลกรัมจะเท่ากับ10 ขีดถ้า1 ขีดจะเท่ากับ100 กรัม1 กิโลจะเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ จำได้ไหม เดี๋ยวเรามาท่องอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะมาท่องกรัมก่อนแล้วกันนะคะเอาง่ายๆที่เราจะทำแบบฝึกของวันนี้ก่อน 1,000 กรัมเท่ากับกี่กิโลนะคะเมื่อกี้
1 กิโลค่ะ
1 กิโลกรัมนะคะทีนี้เขากำหนดมาให้นะคะข้อที่1เขากำหนดมาให้คือเป็น กรัมใช่ไหม9 กรัม9 กรัม9 กรัมทีนี้ จะให้มันเป็นหน่วยที่เขากำหนดมาให้ให้เป็นกิโลกรัมใช่ไหมคะจะทำยังไง มาดูกันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณครูตั้งค่าปากกาก่อนสีปากกาหาย ปากกาหายแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวคุณครูปิดสไลด์นี้แป๊บนึงนะคะคุณครูตั้งค่าปากกาก่อน
แม่กลับบ้านก่อนนะ ก็ ไม่ต้องก็ไปเลยไม่ต้องไม่อยากอาบหรอกนะ อยู่แบบนั้นแหละเด็กนี้ ทำไงทำแค่บ้านะ เอาเลย เล่นกับเราสักเดียว
เห็น point ไหมคะตอนนี้ไม่เห็น point เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็น point ไหมไม่เห็นใช่ไหม ทุกคนเห็น
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นใช่ไหมคะ แป๊บนึงนะ ค้างแล้วจ้ะทุกคน งั้นไม่เป็นไรนะคะวันนี้ก็ไม่ต้องทำการบ้านนะคะเดี๋ยวค่อยทำคาบหน้านะเพราะมันค้างไปแล้วคุณครูขยับไม่ได้แล้ว แล้ววันนี้มีการบ้านไหมคะ ไม่มีนะคะต้องถ่ายรูปส่งคุณครูทั้งหมดกี่แผ่น หน้า125แล้วก็หน้า126มีใครไม่ทันข้อไหนไหมเอ่ย ดานิชทันไหมคะดานิช ดานิชทันไหมคะ อดิลาทันไหม
ทันค่ะ
ทุกคนทันหมดนะคะดังนั้นวันนี้ไม่มีการบ้านนะแค่ถ่ายรูปที่เราเรียนวันนี้ส่งให้คุณครูแล้วคุณครูจะเติมคะแนนให้นะคะ โอเคไหมคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ค่ะ